สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นภูกระดึงนะครับอ่า
นะคะ
เราจะขึ้นไปพิชิต
ถึงที่
ภูกระดึง <laughs> ร่วมทริปครับ
ที่วันนี้ค่ะ วันนี้เรามาถึงที่ภูกระดึงนะคะ เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสี่ค่ะ เราก็จะมาลงทะเบียนจุดแรกก่อนนะคะ เพราะเราจองคิวขึ้น แล้วก็จะมาลงทะเบียนบ้านพักตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราจองเป็นบ้านพักไว้นะคะ เรากำลัง
ใคร
loading ของนะคะ ไม่ใช่โหลดลงเครื่องนะโหลดให้ลูกหาบค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วแบบกำลังออกแท็กให้ตัวเองอยู่ตอนนี้
เรากำลังชั่งน้ำหนักกันนะฮะ เพื่อจะให้ลูกหาบขนของขึ้นข้างบน
ตอนนี้ใจอยู่ข้างบนแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ของพี่ยังอยู่ที่โรงแรมอยู่เลยอะ <laughs> โรงแรมเมื่อกี้นะที่
ยังอยู่ที่หมอนอยู่เลยใช่ไหม
เออ <laughs> ยังไม่ตื่นเลยฮะ อันนี้นะครับกระเป๋า ของทริปวันนี้นะครับ
ก็คือ
พูดถึง
ลอนดอนแอทภูกระดึงค่ะ
อ่า
ทั้งหมดของเรานะคะ สี่สิบหกกิโลค่ะ
นี่กี่โมงละ
เจ็ดโมง
อ่า
สี่สิบแล้ว
เจ็ดโมงสี่สิบนะฮะ ก็
เอ้านาฬิกาไม่ตรง
เดี๋ยวดูกันว่าเราจะถึงกี่โมงนะครับ
เรามาเลือกอาวุธกันนะคะ เนาสีแดงเลย เพื่อแบบนาหลงป่าไปเขาจะได้รู้ว่าไม้ของนานี่สีแดง
เหมือนอันใหญ่จะจับง่ายกว่านะ
แต่มันจะหนักไหม
ใช่
หนักกว่าใช่ไหม
ได้หนักแต่ว่ามือกำง่ายกว่า
เราเอาอันเล็กๆก็พอ รู้สึกว่าเมื่อยแล้ว
ได้ข่าวว่านี่อุทยานข้างหน้าอยู่นี่
อ๋อทั้งเคยตรงนี้เอง
เออถ้าจะเดินกลับก็ยังใกล้อยู่นะตอนนี้
ตอนนี้ก็แปดร้อยเมตรแล้วครับ <laughs> แปดร้อยเมตรก็ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว
ร้อยเมตร ไม่ได้ถึงยอดภูนะคะ ถึง ซัมแห่ค่ะ
นี่เราเอาอาหารขึ้นมากินข้างบนนะครับ อันดับแรกเลยขึ้นมาก็ต้อง
กินแตงโมค่ะ
กินแตงโม
เป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าแตงโมโคตรอร่อยเลยค่ะตอนนี้
อืม นี่ครับ มีทั้งแตงโมเหลืองมีทั้งแตงโมแดง ขึ้นมาก็เจอร้านแรกเลยครับ ชื่อร้านแอบขาย แต่ไม่รู้แอบอะไรขายนะฮะ ต้องต้องมาถามป้าเขา
เราก็แอบกินนะคะ
แต่ที่เอ่อแต่ที่แน่ๆเนี่ย จะเจอแตงโม แล้วก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ อันนี้เราเตรียมมาจาก
อันนี้โรงแรมเขาให้มา
โรงแรมให้มานะฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเช้า
นะครับ
กับข้าวเราเยอะมาก ไม่รู้ว่ากินอิ่มแล้วจะง่วงหรือเปล่า
อืม เต็มโต๊ะเลย
ถ้าเหลือเราจะแบกขึ้นข้างบน
บน ภัตตาคารซำแฮก น้ำแข็งใสครับ
แข็งใส
อ่า
ต้องเพิ่มน้ำตาลให้กับร่างกายนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดินเนี่ยน้ำตาลเราจะตกนะคะ
พี่จ๋า
อร่อยไหม
อือหือเป็นน้ำแข็งที่แบบน้ำแข็งสวรรค์อะ
บูมแมลงอะไรอ่ะ
ที่มันอร่อยจังอะ
หวานไหม โอเค
ใช่จ้ะ
ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ <laughs> แค่ซ้ำแรกผ่านไปเราต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
จิบเจ็บค่ะ
เหรอ
ใครหายใจแรงคะไม่มี ไม่มี ไม่มีใครหายใจแรงเลยค่ะ
เหมือนจะเหมือนจะกิน
คุณป้าเขา
หัวใจหัวใจอยู่ในมือ
คุณป้าเขาให้เรา
อืม อันนี้แถม
แถมให้นะคะ น่ารักมากเลยเราต้องเดินต่อแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าสิบโมงครึ่งเรายังไม่ไปไหนเลย เราแวะซ้ำละชั่วโมง
อืม ขอกำลังใจหน่อยครับ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
นะคะ
มีต้นทานตะวันด้วยครับ นี่ก็ ครึ่งทางแล้วครับ
เกินครึ่งแล้ว
เหรอ
จะถึงอยู่แล้ว
เหรอ ใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นลม
ใกล้จะเป็นลม <laughs> ครึ่งทางแล้ว
ตอนนี้เราถึงซัมกกโดนแล้วนะคะ
ตำแค่นั่นแหละของใหญ่ ของเยอะ
อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเราจะถึงด้านบนแล้วค่ะ
ตำแค่มีข้าวจี่ไง
เราจะถึง คำว่าพิชิตให้ได้ เอายังไม่ถึงเหรอ <laughs> อันนั้นมาถึงซะแล้ว
ก็คือ ใครที่เคยมาแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ที่คุณเป็นผู้พิชิตภูกระดึง แต่ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะยืนพักเป็นจุดสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะถึงยอดภูกระดึง บันไดลิง ยาวประมาณร้อยสองร้อยเมตรนะคะ เราจะไต่ขึ้นไป
อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน อ่ะ
โอเค
แล้วก็ผู้ร่วมทริปว่าไงครับ
หายใจอยู่
Help me ลูกหาบ please Help me
ขอหายใจก่อนแป๊บนึงนะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นก่อนตัดสินใจหายใจให้พอก่อน สูดหายใจให้พอก่อน
ขั้นสุดท้ายแล้วครับ ดูได้ว่า จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม
เฮ้ยมันชันจริงทุก ทุกคนนี่คือ
ยอดดอยอินทนนท์
เราถึงแล้วค่ะ เวลา ทั้งวันของเรานะคะ เรา มาถึง แล้ว เย้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือพี่ผู้พิชิตภูกระดึง
ครั้งหนึ่ง
เหนื่อยจนพูดผิดพูดถูกนะคะโอ้โห มองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา ปัง <laughs> เมื่อเราเดินมาถึงนะคะกระเป๋า สัมภาระของเราก็ขึ้นมาถึงพอดีเลย ลอนดอนแอดภูกระดึงนะคะ เขาบอกว่าภูกระดึงพิสูจน์รักแท้
อืม เหรอ
แต่อย่าเลยค่ะเพราะคุณจะรู้ว่าไม่มีใครรักคุณจริง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าพี่เบียร์ หงายหลังลงมาทุกคนหลบหมดเลย
เหรอ อันนี้พี่เขาเรียกว่าหาจุดยืน ก่อนอื่นแล้วก็มาเลือกจักรยานก่อนนะครับ เพื่อจะ ไปดู จุดชมวิว พระอาทิตย์ตก นะฮะ นี่เราอยู่ ผาหมากโดด
ดู
<laughs> ดูครับ อันนี้เราปิกนิก
ปิกนิกค่ะ
ที่ผาหมากโดก
หมากดู
อืม
นั่งรอพระอาทิตย์ตกค่ะอีกสี่สิบนาที
บน ภูกระดึงนะครับ เดี๋ยวนี้เรามารับกระเป๋าครับ จะจะเข้าที่พักกันแล้ว นะฮะ เราจะนอนบ้านพักนะครับ เราจะไปกินข้าวนะครับ
ที่ หอไอเฟล
ดูชุดแต่ละคนเลยฮะ
เห็นไหม
จะมีกวางไหม
โอ้มืดมากเลย
เราถึงร้านหมูกระทะแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเจอกวางนะ
ตัวเบลเลอร์
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากครับ
โอ้ยเพิ่งจะลงมา
อ่า
กินกันหมดร้านแล้ว
นี่นะคะ ของอร่อยค่ะข้าวจี่หากินยากมากค่ะ
จี่
ไปเลยครับ
นี่เรามากินหมูกระทะนะครับ
กลายเป็นว่าปลาท่องโกอร่อยเฉย
ข้าวจี่ไงรีวิวสิ
ข้าวจี่นี่คือนุ่ม กลิ่นนี่หอมอบอวนอยู่ในปาก
จี่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
นี่นี่ครับคือผมกินหมดไปแล้วหนึ่งอัน
อ้าวปลาท่องโกหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วชุดละยี่สิบบาท
อืม พี่ยังไม่ได้กินเลย
ตา
เพิ่มอีกชุดครับไม่พอ
ก็
อันนี้ชุดที่สองแล้ว
ชุดแรกไม่พอ ขออีกหนึ่ง สวัสดีครับ
ใกล้จะ good afternoon แล้วค่ะ
ไม่ใช่เช้าสิสิบเอ็ดโมงแล้ว ไปไหน
จะไปข้าวเช้าค่ะ ที่หอไอเฟล
ชุดเขาได้มากเลย แต่ผมเป็นแค่คนขับรถแหละครับตอนนี้ไม่อยากก็เลยต้องมาเป็นคนขับรถให้
ก็จะไปกินข้าวกันครับ
ที่หอไอเฟล
ที่หอไอเฟล
นี่พี่บอกว่า เขาจะงงไหมว่าเราขนชุดกันมายังไง เย็นมากพี่หนาวไหม
อืมพี่เย็นๆ พี่ไม่หนาวหรอก หนาวก็ของพี่คือไม่มีตังค์นะ
ไปมากินนะ
เรามากิน อาหารเช้านะครับ
มื้อแรก
อืมภัตตาคารภูกระดึงนะฮะผมก็จะเป็น ทำหน้าที่รับบทบาทเป็นคนขับรถนะฮะสองคนนะฮะ
สองคนไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่ไม่มีแกร็บก็เลยรับอาชีพเสริมซะเลย
แล้วก็มีคุณผู้หญิงสองคน
ท่านผู้หญิง ไม่ว่าจะใช้คำว่าท่านหรือคุณไม่พอ
กินข้าวกันค่ะ
ที่ตัวปารีสมันตีกลับไง โผล่ภูกระดึงเฉย
เพิ่งไปรับเมื่อเช้าครับ ลงจากฮอมา
ถือบูธไปถ่ายกับน้ำตก เข้ากันแหละ นึกว่าไปปารีสฝรั่งเศสหอไอเฟล นี่คือโชคดีนะที่บ้านไม่มีเต้าเสียบปลั๊กอะไม่งั้นนี่ทำร้อนอีกนะ ไม่งั้นนี่แบบดัดผมอีกนะ
ได้ผมม้วนผมผม
พรุ่งนี้อย่ามานะภูเพอไปพวกพารากอนนะเหมาะกว่า ไม่ไม่ได้เหมาะเลย
ไปปั่นจักรยานนะครับ
บ๊ายบาย ไปต่อนะคะ
ไป จะไปดูน้ำตกกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำใหญ่ครับ จะมีน้ำตกเขาเรียกน้ำตกถ้ำใหญ่ จะมีต้นเมเปิลที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกัน
ใช่ นี่ข้างบนนะคะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยแหละ ไม่ว่าใครจะมาที่ภูกระดึงเนี่ย
ใช่
ต้องมาถ่ายรูปต้นเมเปิลที่น้ำตกถ้ำใหญ่ครับ ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารครับ อยู่ที่ ผาเหยียบเมฆ นะฮะ ปั่นจักรยานมาก็มานั่งพักกันก่อนครับ มองข้างหน้าเหมือนเป็น ทะเลเลย อันนี้เรา
มื้อกลางวันของเราเป็นอะไรคะ
ครับ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
อืม เพราะว่าร้านปิดนะคะ ก็เลยต้องกินมาม่ากัน
อ่า
ร้อนๆควันๆเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ความเหนื่อยของเราก็คือกินสปอนเซอร์หมดไปกันคนละกี่ขวดแล้วเนี่ย แตงโมอีกกี่ชิ้น <laughs> ไข่ทรงเครื่องอีก
ยอด
ทริปนี้คือหวังผอมไม่เลยค่ะ อาหารแบบอยู่ดีกินดีมาก
ของกินมีให้หลังมาให้หมด มีต้น
อืม
ร้อน <laughs> ลมเย็นมากค่ะทุกคนตรงนี้เย็นถึงแบบเย็นถึงหนาวเลยนะ วิวก็ดีท้องฟ้าสวยมากค่ะ
ทะเลก็ยังไม่จะพัก
ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อแล้วนะคะ ต้องเติมเสบียงก็คือมีน้ำเปล่า
เราจะไป
เอาไปด้วยเพราะเราต้องไปผาลมสักอีกกี่กิโลคะ
สี่กิโล
สี่จุดสามกิโล
สี่สาม
สี่กิโล
ก็ประมาณสี่สิบนาทีได้แหละ อืม สู้ๆ
เราจะไปตามอะไร ไปกินอะไร
ไปกินไปกินบราวนี่
บราวนี่
กินบราวนี่
บราวนี่ใช่เลย
สองสาวนี่มาจาก อ่าเมืองคานหรือเปล่าครับ
กำลังจะขึ้นฮอค่ะไปผาลมสัก
<laughs> ไปเดินพรมแดง
ใช่ค่ะ
<laughs> ถึงแล้วครับผาลมสัก
ความโชคดีนะคะ ก็คือเรารู้ว่าต้องจองบราวนี่ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่จองก็คือจะไม่ได้ นี่ค่ะบราวนี่จองหมดแล้วนะคะวันนี้
จองหมดแล้ว
เราได้มาสี่ชิ้นพอดี
อืมนะ
เอาแบบไม่ต้องหวานเลยก็ได้
คือทุกคนขึ้นมาจะต้องมากินบราวนี่นะเออต้องขึ้นมากินบราวนี่ โอเค
มาชิมกันนะคะ
บราวนี่จากผาลมสักนะ วันนี้โดย
อืม
ตูดอะครับ
นิ่มมาก
ตูดอะครับสุดเลยสุดปวดตูดสุดแล้วครับ
เรากำลังปั่นจักรยานกลับนะครับ ไหวไหมครับ
สู้ค่ะ อีกแค่สี่กิโล
ข้างหลัง
สู้ค่ะ
สู้ละมั้ง
โอเค ไปต่อเลยค่ะ ไป
ไป
เร็วมากค่ะ เราใช้เวลาจากผาหล่มสักมาแค่ประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีอะโดยประมาณ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบุญมีโอชาครับ
เมนูนี้เรา
หลังจากหมูกระทะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอา
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่มาย่าง
นี่นะคะ เดี๋ยวนานจะกินให้ดู มันจะยืดยืดหนึบๆแบบนี้นะคะ
เป็นไง
ก็อืม
อร่อย
อร่อย
ดูคนอยากจะถ่ายรูปกับกวางครับ ไปดูกัน เขาจะยอมถ่ายรูปกับเราไหม
มานี่แล้วตะวันนี่อะตะวัน
กวางตัวผู้นะ
ตะวัน
กวางป่าแท้ๆเลยนะฮะนี่เป็นกวางตัวผู้นะเขาพยายามจะมองตินาอยู่ว่าอันนั้นตัวอะไรหรือตัวประหลาดหรือยังไงนะฮะเขามาแล้วนะฮะกวางนะฮะนี่ครับเราอยู่ใกล้กับกวางฮะน้องสีทอง น้องสีทอง
ไม่ชอบกล้องไม่ชอบกล้อง
น้องสีทอง
ผมก็เริ่มเหนื่อย
เดี๋ยวนี้เราจะเดินกลับกันแล้วนะครับ
สู้ๆค่ะ
พอดีเห็นรถเข็นเดินมา แก๊งผู้หญิงเราคิดแผนได้
อืม
จะไปขอให้เขาลากให้
เราไม่อยากเดินแล้ว
จะอาศัยรถคันนี้ไปนะ มาแล้ว มาแล้ว
พี่คะ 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 ถ้าหนูขึ้นไปนั่งได้ไหมจ้างไปได้ไหมคะ ไปหลังแปค่ะ
ไปหลังแปรค่ะ
หนูสองคนผู้หญิงสองคนได้ไหม
จะขึ้นได้ไหม
ได้ หนูน้ำหนักกันเบา
ให้เขาขึ้นแล้ว
พี่บอกงงเลยเว้ย พี่บอกงงเลยเว้ย อยากให้พี่เอารถดัง
เราเผื่อไว้แล้ว
รถรถยาง
นั่งเรือเลยอ่ะ
ยังพอได้ยังตัวเบาไง
โอเคค่ะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
ไม่เป็นไรถือดีกว่า
story โทรศัพท์เขาให้เลย
ถึงแล้วนะครับ
ขนาดพี่เขายกเขายังเดินไวกว่าเราเลยอะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลย
แม่ถามพี่นะเหนื่อยไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะลงแล้วนะคะ
อืม
สภาพวันนี้ก็ขาตึงเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ สู้ไหวค่ะ ไปกันค่ะ
ไป
นี่ค่ะ เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นทางลงเนี่ยก็ไม่ง่ายนะ บอกเลยว่ายากเหมือน พอๆกับตอนขึ้นเลย แต่เราก็สู้ๆค่ะ
จะนั่งให้
ไปค่ะ
สู้ๆนึกถึงทะเลเข้าไว้ สู้ๆ
<laughs>
น่าจะยากสุดแล้วมั้งตรงเนี้ย
ใช่ มันจะชันหน่อย
ยังเอาไม้ฝากไหมล่ะอ่ะ
สิบนาทีผ่านไปคือแบบเหมือนยังไม่ได้เดินอะค่ะแบบ
เหรอ
ขายังแบบเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่เบียร์กัน เพราะว่าเขาไปถึงก่อนทิ้งนาไว้
เดินเร็วมากค่ะ
ทิ้งว่าที่เจ้าสาวค่ะ
เดี๋ยวเราจะเช็คนะคะว่าภูกระดึงเนี่ยจะพิสูจน์รักแท้ได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้วาวเป็นคนพูดแล้วกัน บอกว่านาหกล้มนะคะ พี่เบียร์จะตอบว่าไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่เบียร์ พี่เบียร์อยู่ไหน
พี่อยู่เออตรงที่เรามาเออซ้ำแค่ที่นั่งกินน้ำเดี๋ยวนั่งรออยู่เนี่ย
ทำไงดีอะพี่เบียร์คือนาล้มอะล้มเดินไม่ไหวเลยอะคือนากับไอ้คือวาวกับแบงค์ต้องหิ้วปีกนาไม่ไหวอะเจ็บขามากเลยอะ
อารมณ์ตรงไหนอะ
ล้มเนี่ยตรงก่อนถึงตรงทางลงบันไดลิงอะพี่เบียร์
เป็นอะไรมากเปล่า
เจ็บขาเลยอะต้องหิ้วปีกเลยอะ
อ๋อโอเคโอเคมีคนล้มมาครับบอก
มาเลยนะมาเลยนะพี่เบียร์ มาเร็วๆนะพี่เบียร์
วางเลย
โอเคโอเคโอเคครับครับ
โอเค
สงสัยว่า จะมีคนอำผมนะ ผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อำว่า ขาแพงหรือเปล่า นะ และให้ผมขึ้นไปรับ ผมก็ต้อง เดินขึ้นไปใหม่
เห็นเราหรือเปล่า
มาแล้วใช่ปะ
อันนี้เบอร์พี่เบียร์ ใช่เหรอเบอร์พี่เบียร์ โทรศัพท์ตัวเอง
ศูนย์เก้าห้า ทำไมรู้อ่ะว่าโดนแกล้งอ่ะ รู้เหรอว่าโดนแกล้ง
มันจะล้มได้ยังไง
แอบไหม มีการ
เออ
เขาจับทัน
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
บันไดลิง
ทำไมพี่เบียร์รู้ได้ไง
ทำไมรู้
ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็น
เอาแล้วทำไมรู้ว่าแกล้งอ่ะ
ต้องเดาผมมันจะเดินมันเดินไกล
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์เขาต้องรู้นะมันต้องมีการแกล้ง
ทำไมเก่งอ่ะ รู้ด้วยว่าแกล้ง ตอนที่พี่บอกว่าจะบอกบอกลุงไปช่วยนะตกใจมากอะ
เกือบผิดแผนนะเมื่อกี้ไม่ใช่พี่เบียร์โตติดต่อลูกหาบขึ้นมา
ตอนนี้เรามาถึงซัมกอซางแล้วนะคะ ก็เป็นซัมที่สามถ้านับจากทางขึ้นแล้วเหลืออีกสองซัมแล้วก็ถึงข้างล่างแล้วค่ะ ห้าร้อยเมตรค่ะ
สบายมาก
บาย
เหมือนเดินเอมบาสซี่เฉยๆค่ะ
ในที่สุดนะคะ
แล้วก็มาถึงแล้วครับ
ก็ใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่เที่ยงครึ่งตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะคะ ก็ทำเวลาดีมากเลย
สี่โมงเย็น
เป็นไงคะทุกคน ไหวไหมสบายเนาะไม่รู้สึกอะไรเลย
สบายสบาย
ใครบอกภูกระดึงแบบ ต้องออกกำลังกายมาเต็มตัวมาเปล่าเลยค่ะพวกเราอดนอนแล้วก็ขึ้นนะคะ
ขับรถมาเจ็ดชั่วโมงเดินขึ้นต่อครับน้อง
โอเคค่ะ แล้วพบกันทริปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปภูกระดึงไว้เท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย